นิยายเสียง เรื่องรักไม่รู้รส ตอนที่แปด เผชิญหน้ากับอดีต นักเขียนอันหมิง เวลาผ่านไป ความเชื่อมั่นในตัวเองของกรค่อยๆเพิ่มขึ้นทีละนิด การได้อยู่ใกล้ฉันทำให้เขาเริ่มเห็นชีวิตในมุมที่สดใสขึ้น ฉันช่วยให้เขาเข้าใจว่าการมีความฝันไม่ใช่เรื่องไร้ค่า และความผิดพลาดในอดีตก็ไม่ได้กำหนดชีวิตของเขา แต่แล้วบางอย่างในอดีตก็กลับมาหลอกหลอน ทำให้กรต้องเผชิญหน้ากับความเจ็บปวดที่เขายังไม่สามารถปล่อยวางได้ วันหนึ่ง ขณะที่ฉันกำลังทำอาหารในครัวและร้องเพลงเบาๆไปด้วย กรเดินเข้ามาในห้องครัวและนั่งลงเงียบๆ สายตาของเขาดูหม่นหมองและเต็มไปด้วยความทุกข์ ฉันสังเกตเห็นท่าทางของเขาและรู้ได้ทันทีว่าเขากำลังตกอยู่ในความเศร้า คุณกรเป็นอะไรไปหรือเปล่าคะ ฉันถามด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน วางมือลงบนไหล่ของเขาอย่างให้กำลังใจ กรหันมามองฉันด้วยดวงตาที่เต็มไปด้วยความเจ็บปวด เขาหายใจลึกและตัดสินใจเล่าเรื่องราวที่เขาไม่เคยบอกใคร ผมเคยไว้ใจคนหนึ่งมาก ผมเคยคิดว่าเขาจะเป็นคนที่เข้าใจและอยู่ข้างผมเสมอ แต่สุดท้ายเขากลับหักหลังผม เขาทำให้ผมรู้สึกว่าตัวเองไม่มีค่า และผมก็ไม่เคยเปิดใจให้ใครอีกเลยหลังจากนั้น ฉันฟังด้วยความตั้งใจ หัวใจของฉันเต้นเบาๆเมื่อได้ยินความทุกข์ที่กรเก็บมานาน ฉันรู้ว่าเขาเจ็บปวดมากเพียงใดกับการถูกหักหลังจากคนที่เขารักและไว้ใจ การที่เขายอมเปิดใจพูดถึงอดีตที่เจ็บปวดนั้นไม่ใช่เรื่องง่ายสำหรับเขาเลย ฉันเสียใจที่คุณต้องเจอความเจ็บปวดแบบนั้นนะคะ ฉันพูดด้วยความเห็นใจ แต่ฉันอยากให้คุณรู้ว่าคุณมีคุณค่าเสมอ ไม่ว่าใครจะมองว่าคุณเป็นอย่างไร และคนที่เห็นคุณค่าของคุณก็ยังอยู่ข้างๆคุณเสมอ ก่อนนิ่งฟังคำพูดของฉัน หัวใจของเขารู้สึกอบอุ่นอย่างที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อน เขาไม่เคยคิดว่าจะมีใครที่ยอมรับในตัวเขาโดยไม่คาดหวังสิ่งใดตอบแทน ฉันไม่ได้พยายามทำให้เขาลืมความเจ็บปวด แต่ฉันทำให้เขาเข้าใจว่าการมีความรู้สึกเจ็บปวดนั้น เป็นเรื่องธรรมดาของชีวิต หลังจากความเงียบที่ยาวนาน ก่อนพูดด้วยน้ำเสียงที่เบาและเต็มไปด้วยความหวัง บางที บางทีผมอาจจะพยายามเปิดใจอีกครั้ง อาจจะลองเชื่อใจใครสักคนอีกครั้ง ฉันยิ้มอย่างอบอุ่น ฉันเชื่อว่าคุณทำได้ค่ะ และฉันจะอยู่เคียงข้างคุณทุกก้าว ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น คุณไม่ได้ต้องเผชิญหน้ากับสิ่งนั้นเพียงลำพัง ก่อนรู้สึกถึงความเปลี่ยนแปลงในใจ เขาเริ่มรู้สึกถึงการปลดปล่อยจากพันธนาการที่เคยกักขังเขาไว้ การที่ฉันอยู่เคียงข้างในช่วงเวลาที่ยากลำบากนี้ ทำให้เขามีความกล้าที่จะมองหาความสุขและความหวังในชีวิตอีกครั้ง เย็นวันนั้น กรเดินออกมาที่ระเบียงและมองดูท้องฟ้า ดวงดาวที่ส่องแสงจางๆบนท้องฟ้าให้ความรู้สึกสงบและเป็นอิสระ เขาหายใจลึกและรู้สึกว่าความทุกข์ในอดีตเริ่มเบาบางลง เขารู้แล้วว่าแม้ว่าอดีตจะเป็นสิ่งที่เขาต้องเผชิญหน้า แต่เขาไม่ได้อยู่ลำพัง ฉันเป็นเหมือนแสงสว่างที่ช่วยนำทางเขาไปสู่ชีวิตที่มีความหมาย ในคืนนั้น กรตัดสินใจว่าเขาจะไม่ปล่อยให้ความเจ็บปวดจากอดีตมารั้งเขาไว้อีกต่อไป เขาตั้งใจจะเปิดใจให้มากขึ้น และจะไม่ยอมให้ใครหรืออะไรทำให้เขารู้สึกไร้ค่าอีกแล้ว ฉันได้ให้กำลังใจที่เขาต้องการมาตลอด และเขารู้สึกขอบคุณฉันอย่างที่ไม่เคยรู้สึกกับใครมาก่อน คืนนี้ กรได้เผชิญหน้ากับอดีตของตัวเองและปล่อยวางมันไป พร้อมกับแสงสว่างที่ฉันมอบให้ เขารู้แล้วว่าชีวิตยังมีทางข้างหน้าและความหวังที่รอคอย